สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ค่ะ มื้อนี้สิ นี่ค่ะ สิมาแกงหน่อไม้ นะคะ สิมาแกงหน่อไม้ ใส่ เห็ดผึ่งขมค่ะ เห็ดขม เห็ดขมยูคาเฮานี่ล่ะ เห็ดยูคาเนาะ ค่ะ ส่วนประกอบก็มี น้ำยานาง น้ำ หน่อไม้เห็ด เห็ดผึ่งขมเนาะค่ะ แล้วก็ ใบผงชูรส ใบชะยา แม่กำนันบ่ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ สูตรนี้ <coughs> บ่ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผักชะยาแทน ค่ะ มีผักพริก ผักพริกสดๆ ที่แม่กำนันปลูกไว้เองเนาะค่ะ พื้นที่น้อยๆแต่ว่าก็ มีได้ปลูกพริกอยู่นิดนึงค่ะ ผักอีตู น้ำปลาร้าเนาะค่ะตำบักพริกใส่แล้ว น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้ม อ่า เห็ด หน่อไม้กับเห็ดยูคากับมาจากมาแต่ภูกระดึงเด้อค่ะเด้อ มาแต่ภูกระดึงอะค่ะ มาเฮ็ดกันเลย เปิดไฟเลย ใส่หน่อไม้ ใส่เห็ด ใส่น้ำปลาร้า ใส่พริก ไทยเมืองเลยเอิ้นว่าบักพริกหลอ ใส่บักพริกหลอ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไทยภูกระดึงที่ส่งเห็ดกับหน่อไม้มาให้ไทยโคราชเนาะ อยู่โคราชบ่มีบ่มีดอกค่ะ บ่มีเห็ดดอก ขอบคุณหลายๆ คิดฮอดคิดถึงกันส่งมาให้กินเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เห็ดดินเห็ดเครื่องกำลังเกิดเนาะ โอ้ย ถ้าแม่นอยู่ภูกระดึงก็สิได้ไปเก็บแหล้วเนาะ มันๆเลยค่ะไปเก็บเห็ดทางภูกระดึง ใส่ผักผงชูรสไปพร้อมกันเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเก็บเห็ด เห็ดดิน เห็ด เห็ดเครื่อง เพิ่นเอิ้นเห็ดเครื่องเนาะ กำลังออกหลายๆ หน่อไม้นี่ก็หน่อจิ้มซุ่งเนาะ หน่อไม้ภูกระดึงนี่ก็กินสดทุกตลอดปีค่ะ ทางภูกระดึงเพิ่นก็ปลูกหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ มีหน่อไม้ไผ่เลี้ยง กินตลอดปีเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้กินหน่อไม้สด มีหน่อไม้สดกินตลอดปี แต่ก่อนก็ได้กินหน่อไม้ตามฤดูกาล แต่ทุกมื้อนี้ได้กินหน่อไม้สดตลอดปีเลย มีให้กินตลอดปีสำหรับหน่อไม้สดอยู่ภูกระดึง เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนาะใส่น้ำปลา กะเอานะคะ ผักอีตูไว้ใส่ทีหลัง มื้อวานนี้ก็ได้เบิ่ง อ่า ไทบ้านกกอก ไปส่องอยู่เด้อค่ะเด้อ ไทบ้านกกอก ไปหาหน่อไม้ก็ไปส่องเบิ่งอยู่ ไทบ้านกกอกไปหาหน่อไม้ เห็ดก็คือสิกำลังออกเนาะ บ้านกกอกเห็ดก็คือสิกำลังออก แต่ว่าภูกระดึงนี่ถึงสินั่นก็ถึงสิหลาย ถึงสิมีเห็ดก็คือสิบ่ส่ำทางบ้านกกอกดอก สิบ่หลายเท่าทางนั้นดอกเนาะ ดีใจเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำไทบ้านกกอกเนาะ ดีใจนำแม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ซอยเด้อค่ะเด้อ กับลูกบ้านหลายๆคนเนาะ ดีใจนำลุงวางเด้อค่ะ ไทบ้านกกอกที่มีอาชีพ มีรายได้ที่ดีขึ้นเนาะ เบิ่งซุมื้อไปหาซุมื้อเด้อไทบ้านกกอกนะ ไปหา ไปหาทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะ ฝนก็ตกดี ปีนี้ฝนมา ฝนมาดี ฝนมาตั้งหัวปีเห็ดก็หลาย ที่ผ่านมาก็แม่นเห็ด เห็ดปวก เห็ดโคนเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดโคนนี่แหละ ออกหลายหลาย เห็นเพิ่นเก็บ <laughs> เห็นเพิ่นเก็บ เพิ่นก็ลงเฟซมาให้เบิ่ง เพิ่นก็ส่งไลน์มาให้เบิ่ง เพิ่นก็แกงให้เบิ่งกินให้เบิ่งพร้อม <laughs> จากเห็ดปวกแล้วก็เห็ดขม แล้วก็ตอนนี้ก็แม่นเห็ด เห็ดเครื่องเนาะ มื้อนี้ก็พากันขึ้นเก็บเห็ดแล้วแต่เช้าแล้วทางภูกระดึง ขอบคุณหลายๆเด้อ ป้าหนูเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้กินแล้วเด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมของป้าหนูนี่ อยู่นำกันคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ ฝากมาให้กิน <laughs> คุณน่ะกำลังฟด แซ่บเด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมนี่ ถ้าบ่แกงใส่หน่อไม้กะ บ้านเฮาก็เอิ้นก้อยเนาะ ก้อยเห็ดขม ก้อยก็แซ่บเด้อค่ะ เห็ดขม เห็ดผึ้งขม เห็ดยูคา แต่ก่อนก็กินบ่เป็นดอก พอได้มากินก็ติดใจ มันก็ มันก็บ่ขมเท่าใด แต่ว่าเคล็ดลับในการกินเห็ดขมก็กินแล้วแล้วอย่าฟ้าวกินน้ำ ถ้ากินน้ำแล้ว ถ้ากินแล้วแล้วไปกินน้ำนี่มันก็จะขมทีหลัง จะขมทีหลังเนาะ ให้หาแนวหวานกินก่อน หาแนว แนวหวานกินก่อน กินอิหยังก็ได้ บักม่วงสุกหรือกินอิหยังก็ได้ ถ้าบ่นั่นอีหลี ถ้าบ่มีอันหวานอีหลีกินยอดกฐินค่ะ ยอดผักเกษตรเรานี่ อืม กินยอดผักเกษตรซะก่อน กินยอดกฐิน กินกฐินนี่ กินน้ำมันสิหวานเนาะ ถ้ากินเห็ดขมนี่ กินน้ำมันสิขม ถ้าผู้บ่มักรสขมก็ไปกินยอดผักกฐินซะก่อนนะคะ ยอดผักเกษตรบ้านเราซะก่อน กินยอดผักเกษตรบ้านเราซะก่อนแล้วจั่งค่อยมากินน้ำ บ่ขมเลยค่ะ ในขณะที่กินเห็ดขมนี่ ในขณะที่กินอยู่นี่มันสิบ่ขมเดะ ถึงสิขมก็ขมนิดเดียว แต่ถ้าเราเซากินแล้ว เราไปกินน้ำนี่ มันสิขมค่ะ มันสิขมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ถ้าบ่อยากขม ถ้าบ่มักรสขมก็ต้องหลีกเลี่ยง ใช้เคล็ดลับเอา กินผักกฐิน กิน สิเป็นยอด สิเป็นหน่วยมันก็ได้เนาะ ผักกฐินกินแล้ว เราสิกินน้ำแซ่บ สิกินน้ำหวาน ก็เลยเอาตรงนั้นล่ะ มากินหลังกินเห็ดขม ก็สิบ่รู้สึกว่าขมเลย ฟดอ้อๆได้ยินเสียงฟดบ่ <laughs> ได้ยินเสียงฟดบ่พี่น้อง สุกแล้วเด้ค่ะนี่ สุกแล้ว เพราะว่าทุกอย่างก็สุกไปแล้วเนาะ หน่อไม้ก็ต้มสุกแล้ว รอแต่น้ำยานางสุก คือน้ำยานางได้สุกแล้วพุ่น เป็นตาสะออนว่างฝนตกหันเพิ่นพาไทบ้านกกอกเพิ่นพาไปส่องอึ่งส่องกบ ทางภูกระดึงก็หลายคือกันค่ะ อึ่งแม่นแท้อยู่นาอยู่นาแม่กำนันอึ่งหลายหลายนะ เพราะว่าถ้ายามเป็นฮวกมากะก็อนุรักษ์ไว้เนาะ อนุรักษ์ไว้ ถ้ากินตัวอึ่งแต่ถ้ายามเป็นตัวอึ่งมานี่ก็ผู้ใดไปไปกินนำก็ได้ค่ะ ยี่สิบสามสิบคนก็ไปท่อนอยู่นั่นแหละหน้าแม่กำนันนั่นล่ะ <laughs> จับอึ่งกันได้ผู้ละเก้าโลสิบโลนี่ค่ะบ่แม่นน้อยๆหลายคัก ให้กินเลยให้ให้ไปจับกินจับขายนำกันเลย แต่ว่าฮวกก็อยากอนุรักษ์ไว้แน่เนาะกินฮวก แต่ตัวอึ่งนั่นบ่บ่หวงให้กินนำกัน กินนำกันเบิดบ้านเบิดเมืองนั่นล่ะ จักบ้านจักบ้านเพิ่นก็ไปจับกินนำกันนั่นล่ะยามฝนตกมา โอ้สุกแล้วค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะเติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่งค่ะ สุกแล้วบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่กำนันเด้อค่ะเด้อแม่กำนันสตอรี่สวัสดีค่ะ